สวัสดีค่ะ กลับมาที่เพจแม่หมอน้ำกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นดวงของเดือนเมษายน ซึ่งเป็นเดือนที่น่าสนใจมากๆ เพราะมีดาวใหญ่ย้ายถึงสองดวงนะคะ ดวงแรกคือดาวราหูที่เพิ่งย้ายไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ และอีกดวงหนึ่งที่กำลังจะย้ายคือดาวพฤหัสที่จะย้ายในวันที่ แปด เมษายนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจเรื่องของดาวย้ายส่งผลกับดวงยังไงไปอ่านในเพจแม่หมอน้ำได้เลยนะคะ ส่วนดวงรายเดือนจะยังคงทำเป็น YouTube เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ทำให้มันอ่านง่ายขึ้นก็คือเราดูเป็นคลิปละราศีเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดในการดูดวงของเพจแม่หมอน้ำหรือ channel แม่หมอน้ำนะคะ ก็คือจะต้องดูตามเวลาเกิด เพราะฉะนั้นจะต้องเทียบตามตารางลัคนานี้ก่อน ถ้าเทียบแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อด้วยชาวลัคนาราศีตุลนะคะ มาดูกันว่าดวงเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในเรื่องของการงานกันก่อนเป็นยังไงบ้าง อ่า โอเค ในเรื่องของการงานชาวตุลนะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ชัดเจน เดือนที่ดีนะ คือดีมากๆด้วย เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ชาวตุลเนี่ยจะได้ทำงานบางงานให้มันออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ทำให้มันออกมาโดดเด่นนะคะ แล้วก็บางคนจะมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่งโยกย้ายนะคะ ถามว่าได้โปรโมทคือเลื่อนขั้นไหม ก็มีเกณฑ์นะ ใครที่เหมือนกับสมมติว่ารับงาน เขาเรียกอะไร ใครที่ได้รับงานเกินตำแหน่งหน้าที่มาตลอดแล้วกับได้รับคำสัญญาว่าจะปรับตำแหน่งให้ เดือนนี้จะได้รับนะคะ แล้วก็อันที่สองคือใครที่มีเกณฑ์ที่กำลังจะหางานนะคะ ก็จะได้งาน เดือนนี้เป็นเดือนของความเดือนของความชัดเจนจริงๆ หรือคุณกำลังเลือกสายงานอยู่ลังเลอยู่ว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวา คุณจะได้รับคำตอบที่เคลียร์มากๆว่าคุณควรจะไปซ้ายหรือไปขวานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวตุลนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครขอทุนต่างๆ หรือขอเรียนหรือสอบแข่งขัน มีเกณฑ์ชนะ โอ้เด่นมากเลยบอกเลยเดือนนี้ชาวตุลนี่ปังสุดละบอกเลยนะคะ นอกจากนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีเกณฑ์ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่คุณจะได้ลูกค้าใหม่ๆ การประกวดราคา การแข่งขัน การหาลูกค้า การทำโฆษณาก็ดีเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นบางราศีน้ำจะมีทักไปว่าแบบอย่าเพิ่งไปยิงโฆษณาเพิ่งไปอะไรเลย แต่ของชาวตุลเนี่ยเน้นเรื่องโฆษณา เน้นเรื่องการโปรโมทให้หนักๆ hard sell เข้าไว้เยอะๆจะดีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงขอนอกเรื่องนิดนึงในไพ่นี้ค่อนข้างเด่นในเรื่องของคดีความสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องคดีความนะคะ แล้วเราเป็นฝ่ายถูกนะวันนี้บอกก่อน คุณมีเกณฑ์ชนะนะคะ มีเกณฑ์ชนะ ถ้าคุณสามารถปิดเรื่องได้ภายในเดือนนี้ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องของการเงินบ้าง <laughs> การงานปังนะ แต่การเงินนี่นิดนึง คืองี้ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์เสียค่าใช้จ่ายจากคนในบ้านค่อนข้างเยอะ นะคะ มันเป็นไปได้ว่าคนในบ้านคุณอาจจะอาจจะมีเขาเรียกยังไงอะอาจจะไม่ใช่คนในบ้านด้วยก็ได้นะ หรือเป็นตัวบ้านมันเองลำพังคือหนึ่งคุณอยากเสียเงินซ่อมแซมบ้าน บ้านพังมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าเรื่องของอ่าหลังคารั่วอะไรอย่างงี้นะ หรือสองคนในบ้านไม่สบายหรือนำเรื่องเดือดร้อนเข้ามาให้คุณต้องเสียตังค์นะคะ ต้องควักเงินเก็บมาจ่ายเขานะ เพื่อช่วยเขาอะไรอย่างงี้นะคะ หรือสามมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ เป็นรายจ่ายจากเรื่องที่คุณประหยัดในเรื่องที่ไม่ควรประหยัดเข้าใจหรือไหมคือก่อนหน้านี้สมมุติว่ารถคุณมันมีปัญหาที่เตรียมจะต้องซ่อมมาตลอดเวลาแต่คุณแค่ไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาคราวนี้มันจะซ่อมหนักเพราะมันพังแล้วการพังนี่ก็คือแพงกว่าซ่อมเดิมกว่าปกติอีกต่างหากเนี้ย อันนี้ให้ระวังเป็นพิเศษนะในเรื่องพวกนี้ถามฟังแล้วมันเศร้าขนาดนี้แล้วมันมีเกณฑ์มีอะไรดีๆในเรื่องการเงินบ้างไหมถามว่ามีไหม ก็พอมีอยู่บ้างนะอ่ะถ้าจะให้พยายามหาคือ อย่างแรกถ้าคุณลงทุนอะไรไปคุณอาจจะได้กำไรกลับมาบ้างเล่นหุ้นคุณอาจจะได้เงินปันผลกลับมาบ้างแต่ไม่เยอะเอาเป็นว่าอย่า อย่าเพิ่ง ไปดีใจจุดนั้นจนเกินไปอย่าประมาทเรื่องการใจใช้จ่ายจะดีกว่าคือถ้าเดือนนี้คุณอยากจะไปช้อปปิ้งงานพิเศษอะพยายามเก็บไว้ก่อนนะคะ นะหรือถ้าใครบางคนมีเกณฑ์เรื่องของประกันชีวิตมรดกมรดกหรือเงินที่ได้จากความโศกเศร้าความเสียหายต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินนะแต่มันเป็นการได้เงินแบบที่เขาเรียกอะไร มันต้องเสียก่อนอะถึงจะได้นะคะก็อย่าให้มันเกิดขึ้นเลยแล้วกันเนาะ นะคะ สำหรับคนที่มีเกณฑ์ธุรกิจเกณฑ์ค้าขายเดือนนี้นะแม่หมอมองว่าคุณต้องประหยัดเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ ค่อนข้างจะ เงียบเหงานิดนึงแต่ถ้าคุณทำธุรกิจอย่างที่บอกไปก่อนหน้าเลยว่าถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตเกี่ยวกับเรื่องตาย ความตายความเจ็บป่วยความเศร้าซ่อมบ้านสมมตินะซ่อมบ้าน อ่าขายโลงศพ ขายอ่าขายประกันสุขภาพ เป็นหมอหรืออะไรก็คือคือเหมือนกับเราได้เงินจากการความทุกข์ยากของคนอื่น <laughs> ฟังดูเศร้านะแต่ความจริงไม่ใช่คือมันมันมันเป็นมันเป็นการที่เราไปแก้ปัญหาให้เขาเนี่ย เราจะทำได้ดีมากในเดือนนี้นะคะ โอเคต่อมาด้วยเรื่องของความรักนะคะชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ความรักเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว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 นะคะ <laughs> ว้าวซะเยอะเลย ก็สำหรับคนที่ ยังโสดนะคะ เดือนนี้มีคนเข้ามาแน่ๆ และฮอตด้วย มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เอาจริงๆมากกว่าสองด้วยซ้ำนะ เลือกไม่ถูกเลยล่ะว่าจะมายังไง เขาจะมาใน feel เพื่อนนะ เออ ซึ่งไอ้ feel เพื่อนเนี้ยมันมักจะมาจากการทำงาน คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำงานดีลกับคนนั้นดีลกับคนนี้ แล้วเหมือนกับเฮ้ยเขาก็เป็นผู้ชายที่หน้าตาดี หรือยังโสด หรืออะไรเงี้ย แล้วก็คุยเล่นกันเฮฮาปาร์ตี้จนใจหวั่นไหวอยู่เบาๆนะ จะได้ feel นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หรือนอกจากนั้นใครที่ไปงานสังสรรค์นะ งานแต่ง งานเลี้ยงรุ่นหรืออะไรต่างๆ คือจริงๆช่วงนี้โควิดนะ แต่ว่าคุณอาจจะได้ไปกินข้าวกับเพื่อน เพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยนะ คุณก็จะมีเกณฑ์ได้หวั่นไหวกับคนวงนอกเหล่านั้นด้วย นะคะอ๋อลืมต่อ คนที่มี คนคุยหรือคนที่แอบปิ๊งเดือนนี้ถือว่าดีนะ แต่ว่ามันจะเป็นใน feel ที่ว่าสนิทกันมากขึ้น แต่ยังไม่มีสถานะ อย่างเช่นถ้าคุณแอบปิ๊งเข้ามาตลอด คุณจะมีเกณฑ์ได้เข้าใกล้ชิดประชิดตัวเขามากขึ้นนะ แต่แล้วรู้จักเขาในบางส่วนที่เพิ่มขึ้น แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะได้คบหรือว่าได้สมหวังใดๆนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว เออขออภัย คนที่มีคนคุยก็เหมือนกัน คือคุณจะได้คุยกับเขาอย่างสนิทสนมมากขึ้น แต่ยังช่วยเขาแก้ปัญหา ช่วยเหลือเขาหรือเขาช่วยเหลือเราอะไรก็ตามทีนะ แต่ว่า สุดท้ายความสัมพันธ์จะยังอยู่ในสถานะเดิม แต่ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าดี ความสัมพันธ์ดี แฮปปี้ดี มีเกณฑ์พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์อ่าช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กันและกันมากขึ้น จะรักและผูกพันกันมากขึ้นค่ะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง อ่า เดือนนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องขา ระวังอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับข้อ ข้อเข่า เข่าพลิก เข่าแพลง เอ่อ ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง แต่จริงๆเน้น เน้นเรื่องเข่าเป็นหลักนะคะ อาจจะ หรือนั่งผิดท่านอนผิดท่าแล้วโดนของหนักทับอะไรเงี้ย ให้ระวังพิเศษเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะเดินขากระเพกเลยนะเดือนนี้ สุดท้ายอื่นๆที่อยากบอกชาวลัคนาราศี ตุล อย่างแรก ชาวตุลเป็นคนรักความถูกต้องนะคะ แล้วก็ยึดมั่นมาตลอดนะ เดือนนี้มันจะมีสิ่งล่อใจเข้ามาที่ทำให้คุณทำผิด อย่างเช่น คนมีแฟนแล้วอาจจะมีคนที่น่าสนใจกว่าเข้ามา หรือบางคนที่ทำงานอย่างถูกต้องมาตลอดโอกาสการโกงจะเข้ามา คุณต้องพยายามรักษาความถูกต้องคุณต่อไปนะ เพราะ ช่วงนี้จังหวะนี้มันเป็นจังหวะราหูเข้ามาด้วยเหมือนกันอะเพราะว่าถ้าราหูย้ายเข้ามาเนี่ย มันได้เร็วก็จริงนะคุณ แต่ว่าพอมันให้โทษเดี๋ยวคุณโดนโทษหนักกว่าเดิมนะ แปลว่ามันจะไม่จบดีนะ อันเนี้ยให้ระวังไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นยึดมั่นในความถูกต้องต่อไปจะดีกว่านะ จบค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล